ปลาวิ่งมาแล้วพาน
ตรงนี้ตรงทางโค้งครับท่านผู้ชม
เวิ้งเวิ้งครับ
ปลาปลามีปลากระบอกวิ่งไม่รู้จะติดหรือเปล่ามันตัวเล็กกับตัวใหญ่พันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันเดียว แหติดครับ
อ๋อ
แบบนี้ไม่บานนะครับ
ติดตั้งแต่หัววันเลย
ครับ
เลยจะติดปลาอะไรมีอุปสรรคแล้ว
ปลาไม่ค่อยติดครับชอบติดกิ่งไม้ครับท่านผู้ชม
นี่ฝูงปลากระบอกเล็กๆนี่ เนี่ย
นั่นแหละตัวเล็กมันอยู่บนพันเดียวตัวเล็กเดี๋ยวก็รอดไป ปลาใหญ่อยู่ข้างล่างครับ
มีปูดำนะ
ครับ นู่นนะพันเดียวมันอยู่ซีกนู้นน่ะ
ไปเรื่อยๆแล้ว
เอาเลยพันเดียว
ถอดเลยเนาะ
เออเอาเลย
อืม
อืมบานสวยงามครับท่านผู้ชม
แต่ที่จะต้องเวียนให้ไกลอีกนิดจะสวยเลย
เออ
การระยะ
ครับมีกระตุกมือไหมอย่าบอกว่าติดต่ออีกนะพันเดียว
หัวตออย่างเดียวครับ ที่ไม่เคยทอด
ครับ ไม่แน่อาจจะมีกุ้งกุลาดำใหญ่ด้วยครับเป็นคลองธรรมชาติครับท่านผู้ชม น้ำมันมันไหลลง
ไปลากมาเรื่อยๆ
เออมีมีปลาดิ้นไหมพันเดียว
นิ่งกริกครับ
เหรอ
เสียฟูมา
ดูครับมีอะไรบ้างเอ่ย แหเตียนโล่งครับเอ้ยเออมีปลาด้วยพันเดียวปลาอะไรวะ
มีอะไร ขยะหรือเปล่าอุ้ยมีมีมีดิ้น
ครับเออดิ้นออกหมดครับท่านผู้ชม
ครับ โอ้ติดอยู่ครับโอ้
โอ้เพียบครับท่านผู้ชมเต็มแหครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพันเดียว
ไอ้มึงครับ โอ้
ค่อยๆรวบโอ้ยปลากระบอกก็มีครับ
โอ้ย
สุดยอดครับทีนี้
ทีนี้มาครับหมานครับโอ้
โอ้ยปลากระบอกตัวเบ้อเร่อครับท่านผู้ชม
โอ้ย
โอ้ยพันเดียวของเราครับ
เป็นไงครับ
ปลากระบอกสองแต้มครับ
ทีนี้ จัดหนักครับ
ครับขึ้นมาเปิดครับ
ข้างบนครับบน นี่
ผานเอี่ยวของเราพนักงานเปิดครับผานเอี่ยวกับพานเดียว
นี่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  โอเค
ครับ
เออมีปลาย่างกินครับ
ถอดแหครับ
มันต้องอย่างนี้ครับ
ปลากระบอกตัวสวยเลยครับท่านผู้ชม
หลายตัวนั่นเนี่ย
นี่ครับ ปลากระบอกสามแต้มครับที่เหลือเป็นหมอเทศคางดำครับ เอเลี่ยนสปีชีส์ปลาระยำแบบนี้กินกุ้งหมดครับท่านผู้ชม เจอที่ไหนสังหารทิ้งให้หมดครับ
นี่ครับมีมือปลดมาเสร็จครับ
ทำลายระบบนิเวศ
หน่วยมันเอาเก็บกู้ระเบิดครับพาร์ทเดียวครับ
ครับ
เอาไหมเนี่ย เอาไปก่อน
เอาไปให้หมดนะครับปลาแบบนี้มีมีคุณค่าทางเศรษฐกิจเลยนะครับ
เอาไปให้น้องหมาของเราก็ได้นะครับ
ครับเอาไปเลี้ยงหมาดีกว่าครับ
มีอะไร
แบบนี้มันยิ่งกว่าปลาซ็อกเกอร์นะครับท่านผู้ชม
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ครับกินไข่ปลาไข่กุ้งหมดครับ
โอ้อย่างนี้ได้หลายทีครับเนี่ยเวิร์กนี้ เมื่อกี้ติดตอครับ
ครับ
แหมนึกว่าไม่มีตัวมาอยู่ในพกเกลี้ยง
อืม
พกมันหนักอยู่
ครับแบบนี้สิบทีรู้เรื่องครับท่านผู้ชม
ได้กินครับวันนี้ได้กินครับไม่อดตายนะครับ
ครับ
ของทะเลครับพวกหากิน จะหวังมากก็ไม่ได้ครับ
ครับ
หากินอย่างพอเพียง ช่วยอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเอาขยะออกก่อนครับ
ตอนนี้ระบาดเยอะมากเลยครับปลาหมอเทศคางดำนี่ เข้าไปอยู่บ่อกุ้งใครเจ๊งเลยนะครับแบบนี้กินกุ้งหมดครับ
อันตราย
ครับ
มันเอามันอะไรมา ทำอะไรกินก็ไม่ค่อยอร่อยนะ
ครับ
ต้องเอาไปป่นครับ
ครับได้กระบอกหลายตัวครับตัวสวยๆด้วย
พอได้กินอยู่ครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรา ต่อกันเลยครับ
ผ่านเดี่ยวของเรากำลังเล็งครับท่านผู้ชม
กลางคลองเลยครับท่านผู้ชม มาดูผลงานดีกว่าครับ
ครับ
จะมีตัวหรือเปล่านู่นๆครับ
เอาละครับ
ดิบมาแล้วครับ
โอ้มาแล้วครับพรานเดี่ยวเดินไปหามันหน่อย
จมครับไปไม่ได้แล้ว
เอาละครับ
โอ้สวิง ปลาน้อยครับแต่เขายังปลาอยู่ครับ
<laughs> เซครับนี่ครับปลากระบอกวิ่งเกินนะครับท่านผู้ชม พรานเดี่ยวของเราเซครับ <laughs>
สายดูด
เออทราย
เท้าครับ ขายกไม่ขึ้นเลย
ครับน่าจะมีกุ้งครับท่านผู้ชม
มีกุ้งก็สวยเลยครับ
มีไหมอันเดียวมีกระตุกมือ
กุ้งก็พอแล้วครับ
ครับบรรยากาศน่ามีกุ้งจังครับ
มีอะไรขาวๆปั๊บ
เออเออเออติดปลาครับท่านผู้ชม
ติดอะไรไม่รู้นะกึกเลย
อ่า
โอ้มีปลาครับ
ปลาอะไรพันเดียว
เหมือนเดิมครับสปีชีส์ตัวร้ายครับ
หมอเทศคางดำครับ
ปูดำหรือเปล่า
ใช่ไหม อะไร
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ลากไม้
ลองดูมีปลาไหม
หมดไปแล้วครับเหลืออยู่สองตัว สองตัวครับ
แค่นี้ก่อนครับ
เดี๋ยวเราจะ
ครับ
ไปนะครับ
ติดตามพรานเดี่ยวไปครับ
ตามมาเลยครับ เดินหาครับคอมันยาวครับ โดดครับไม่ใช่ปลาครับตอดีเลยครับ เหยียบกิ่งไม้ไว้ก่อน
ครับเหลี่ยมเนี้ยสวยเลยพรานเดี่ยว
จับเลยเนาะ
จัดเลยครับ ขอแบบบานๆเต็มๆครับ โอ้โหเกี่ยวกิ่งไม้ครับ เนี่ยตรงเนี้ยสวยมากเลยพรานเดี่ยวดินแข็งนี่ด้วย โอ้โหสุดยอดครับโอ้ยโอ้ยมีดิ้นครับท่านผู้ชมติดตรังนะครับ
อ๋อติดปลาไอ้เข็มนี่
ไหน
หรือปลา ปากแหลมเปียบ
ไม่รู้ว่าปลาเข็มวะ เมื่อกี้ผมเห็นมีดิ้นครับเฮ้ยมีมีปลากระบอกพรานเดี่ยว
ใช่ป่ะ
ใช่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 
อะไรเกิดขึ้นได้ครับในคลองครับ
กระบอกหรือปลาหมอเทศคางดำไม่ทราบแน่ครับ
เรามาเช็คกุ้งดูก่อนนะครับ
ครับ
เช็คว่าตรงไหนมีตอ
โอ้แต่แถวนี้เตียนดีก็ไม่มีตอ
พานแขกเหยียบเหยียบอยู่ครับ
โอ้เหยียบอยู่
เหยียบตีนแหอยู่ครับ
แก่งกระตุกไปพานเดียว
ตกใจหมดลูกปลามันติด มันติดเนาะ
เคยมีจริง
นี่ป่ะ
ผมเห็นมีปลาจริง
โอ้โหผมป่ะ
ครับแหมยังฟ้างอยู่ครับท่านผู้ชม
จะหมดแล้วนะ
ดินนะ
ไม่ดิ้นเลย
เอ๊ะ
อาจจะเข้าพกก็ได้ใครจะรู้ มีไหม
โอ้ หนึ่งแต้มครับ
มีตัวครับหนึ่งแต้ม
เอาละครับ โหบานสุดยอดครับ จะมีตัวหรือเปล่า
ตัวหรือเปล่า
ดินมั้งปลาพันเดียว
ไม่กินไม่รู้แต่อย่าติดต่อเลย มีอะไรบ้างครับ หนึ่งคลิก ไม้พุ่งขึ้นมาเลยครับ ลุกพุ่งพุ่ง
ฮะ โอ้ติดกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยครับท่านผู้ชม มีกุ้งครับ นี่นะครับ กุ้งแชบ๊วยเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โอ้ เดี๋ยวอดครับเดี๋ยวอดครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
อ้าวติดปลายกงโกตัวเนี่ย หัวนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมปลาเสือดาวครับ แบบนี้ทิ่มไม่ต้องพูดถึงครับปวดสุดๆครับท่านผู้ชม เราจะปล่อยมันไปครับตัวเล็ก
ปลามือแล้วเพชรปู บานแบบยาว
ครับ มีดินไหมพันเดียว
นิด แผลมันแข็งหรือเปล่าไม่ไม่รู้รู้สึก
ไม่รู้สึกปลาไม่ใหญ่หรือเปล่า
อืมปลามันตัวไม่โตหรือเปล่า
หรือไม่มีเลย
ก็เป็นได้ทั้งสองอย่าง คอมันฟาง
ครับน่าจะมีกุ้งครับทุกทีนะครับแบบนี้ ครับเตียนโล่งครับท่านผู้ชม สัตว์เอ้ย
โอ้ครับ ครับ เลยครับตรงนี้บอกงี้ที่ปลาขึ้นอยู่ไวๆครับจัดเลยครับ
ครับบานใช้ได้ครับ ติดต่อป่ะ
ไม่รู้ครับ โอ้โหของแท้
ฮะ โอ้
โอ้โหสองสามรูเลย
แบบนั้นจะลึกเหลือทนบ้างพันเดียว
ตัวมั้ย
ครับบาง
ตัวมีกุ้งครับ
เออกุ้งอีกแล้วครับ
เดี๋ยวตอนกลางคืนน่าจะมาหาได้นะครับแต่มีกุ้งนะ
กุ้งไซส์งามๆจริงครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
สะบัดขยะก่อน ขยะเยอะครับ โอเคครับ
เงียบอีก
ครับ ทอดแหมาจนเหนื่อยนะครับ ได้เวลาพักเที่ยงครับ ย่างปลากินกันก่อนครับ
ย่างสดๆครับวันนี้
เริ่มจะหิวครับไม่ได้เอาข้าวมากินครับต้องแก้ไขก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปล้วงปูกันต่อนะครับกลัวจะเป็นลมกลางทางเลยต้องกินก่อนครับ ประทังชีวิตก่อน แก้หิวครับ เมื่อกี้ทอดมาได้ครับมีกุ้งครับ ปูม้าครับ นี่ครับ ปลากระบอกครับ ตัวกำลังพอดีเลยครับ ร้อนเหมือนกันครับใกล้ไฟไปหน่อยไฟยังแรงอยู่ครับจะถอยหน่อยครับ เดี๋ยวไฟไหม้หน้าครับ
อุ้ยสุกแล้วนี่
โอ้โหเสียงแป้งเลยครับ เดี๋ยวเราจะย่างแล้วรอไฟให้มันได้ที่ก่อนนะครับ อย่างนี้ก็เรียกเผาครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กินปลาครับจะเป็นปลาเผาไป รอไฟมันอ่อนวันนี้หน่อยนะครับ
นี่ครับสุดยอดไหมครับ
เดี๋ยวพรานเอี่ยวจะย่างให้กินนะครับ
ครับ
พรานเอี่ยวบอกว่าผมก็หิวเหมือนกันครับขอผมมีส่วนร่วมหน่อยครับ
นี่ ครับ
เดี๋ยวกลับบ้านไปจะเป็นลมครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
อ๋อมีหอยมาด้วยนี่ลืมไปเจอหอยมาตัวนึงพรานเอี่ยวจองหอยก็ว่ากินหอยแล้วแรงดีครับภาษาระยองก็ว่างั้นครับ
โอ้มีหอยด้วยครับ
กินหอยแรงดีครับ
ครับยอดครับ
ผักใหญ่อะ
ย่างให้ลมฟันพันเดียว
ยังยังยัง
ร้อนอยู่
ครับโอเคครับ
ไฟเริ่มระอุแล้ว
ต้องจอยอยอครับ
อืม
ครับคิดซะว่าเป็นหนังครับ ถ้าหลงป่าทีไรมีไก่ <laughs> มีไก่ย่างทุกทีครับท่านผู้ชมไม่รู้มันจับมาได้ยังไงมือเปล่า
นี่มีปลา นี่มีปลากระบอกย่างครับ
ครับเราจับมาได้เพราะมีแหครับท่านผู้ชม
ใช่
แต่พระเอกหลงป่ากับนางเอกทีไรมีไก่มาปิ้งทุกทีผมงง
ครับท่านผู้ชม ปลากำลังสุกจะได้ที่แล้วครับ เราจะได้กินปลากันแล้วนะครับ โอ้ลมแรงมากเลยครับสังเกตดิเปลวไฟนะฮะ ลุกโชนเลยครับ
พายุฝนกำลังจะมาครับ
โอ้ใช่ครับ นะเมื่อกี้ฟ้าลั่นอยู่นะครับ
ครับ
ดีครับไม่ร้อนครับ ฝนตกดีกว่าแดดออกนะครับ
มากระบอกย่างครับ
ไฟกำลังแรงครับ น่ากินไหมครับท่านผู้ชม แก้หิวครับ เดี๋ยวเราจะไปล้วงปูกันต่อเนี่ย ยังไม่มีแรงล้วงครับ ต้องสะสมพลังงานให้ตัวเองก่อนนะฮะ
เอาครับ
ควันเยอะไปหน่อยนะครับ
ได้เวลาแล้วครับ ผมกินกุ้งก่อนครับ
นะครับท่านผู้ชมปลาเราสุกแล้วครับปลาเผาของแท้เลยนะครับเผาจริงๆครับ กำลังหิวพอดีครับเกือบไหม้เหมือนกันนะครับแต่ไหม้แค่เกล็ดครับเพราะผมย่างทั้งเกล็ดครับ ครับมากินด้วยกันครับ ดูซิว่าจะอร่อยไหม
ผมขอกุ้งดีกว่า
โอ้ ทานแขกเป็นมวย กินง่ายครับ โอ้เกล็ดร่อนดีจังเลยครับ
ครับ
ของมันสด
ปลาก็มีกุ้งก็มีปูก็มีครับ
โอ้ร้อนครับร้อนครับเราย่างครับไฟครับ
ครับมากับพรานเดี่ยวไม่ต้องกลัวอดครับท่านผู้ชม
หิวตรงไหนกินตรงนั้นครับ
อือหือ สุดยอดครับ
มันมากเลยครับ มันร้อนนะฮะ
สุดยอดครับผม
กินทั้งเกล็ดเลยครับ แร่ธาตุสูง หวานครับ
กินไม่พูดไม่จานะครับกินอย่างเดียวนะครับ
หวาน ดีครับเด็ดใบคุ้งฟางมา รอไว้ก่อนครับไม่งั้นร้อนมือครับ ครับนี่ครับ ท่านผู้ชม ภาพวิวป่าชายเลนที่ผมจะตะลุยเข้าไปนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูกับรูปูดำแบบใหญ่ๆครับแต่ไม่รู้ว่าจะเจอใหญ่หรือเปล่านะครับเดี๋ยว ตามผมมาเลยนะครับ โอ้หนทางยาวไกลครับสู้ๆครับ ครับจะกลับบ้านกันอยู่แล้วนะครับ โอ้โห เจอรูนี้ครับ น่าสนใจเช็ครูดูก่อนครับ
ครับ
ชายหาดเลยครับ
<laughs>
โอ้ เดินในป่าไม่เจออะไรเลยครับวันนี้ กลับบ้านครับออกมาตากลม
อุ้ยมีจริง
ดันมาเจอรูครับ
มีจริงๆนะว่าพรานเดี่ยวรูใหญ่ด้วย
โอ้โห มีรูครับ เช็คก่อนครับ มีสัญญาณตอบรับหรือเปล่า
ความลึกใช้ได้เลยพรานเดี่ยว
ลึกอยู่ครับ
โอ้ปูดำแบบนี้
ใส่ถุงมือก่อนครับ
ครับ
อ่า
เออ
ในป่าไม่มีอะไรเลยครับวันนี้ครับ มันเป็นช่วงหางน้ำครับ ก่อนวันพระครับมันจะเป็นหางน้ำแล้วครับ เราต้องมาหลังวันพระหนึ่งสองวันนะครับวันนั้นช่วงหัวน้ำอยู่ครับน้ำจะเข้าเต็มฝั่งฮะ วันนี้เราว่างกันเลยมาเที่ยวดูครับ
โอ้โหรูสวยเลยพรานเดี่ยว
จริงครับพาน
ครับ
โอ้สวย มันจะไม่เห็นโตนะครับ
ถึงตัว
โอ้โห แม่รู้ กว้างอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะครับ
ใกล้แล้วเว้ย
มีตัวหรือเปล่า ก็แข็งหน่อยนะครับชายหาด นี่ความแขกให้กำลังใจครับ
ครับ
ถ่ายคลิปให้
วันนี้มาเป็นมือกล้องให้พรานเดี่ยวครับ
ค่อยๆแตะนะครับจะเจอตัวพอดี
ครับ ผมว่าตัวไม่เล็กกับพรานเดี่ยวเว้ย
เจอน้ำครับ
ครับ อยู่ป่ะ
อ้าว
หืม
ตัน
หืม
โอ้ไปตันครับ ไปอีก
ครับ
โอ้โห
ปูดำแน่นอนพรานเดี่ยวลึกแบบนี้
ไม่รู้พรานแขกจะหลอกผมเปล่า แต่รู้ว่าเหนื่อยแน่ครับรู้นี้
ครับ
เร้าใจครับ เจอน้ำนะครับต้องระวังครับ ช่วงมีน้ำก็ต้องมีตัวครับ
ใช่ครับ
ไปไหนเนี่ย ไม่ทำไม
มีไหม ไปลึกอะ
ลึกๆ
โอ้ แน่นอนครับ
อันนี้เจาะไล่รู้นะครับเจาะซุ่มแบบเลนไม่ได้ครับ
ครับดินแข็ง
ดินมันแข็ง
ใหญ่ไหมพรานเดี่ยว ลึกด้วยใหญ่ด้วย
รู้ใหญ่ นะมันไปข้างในกว้างเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่ตอนปากรูมันแคบนะครับ แต่ทำไมไปกว้างไปเรื่อย
เออ
ไม่เข้าใจครับ จะใช่ปูหินหรือเปล่า
ปูหินไม่น่าลึกแล้วพรานเดี่ยว อะไร
ทำไมมันไปอีก
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยหนึ่งนะหนึ่งนะ
ลุ้นครับลุ้น
โอ้ยปูดำแน่นอน
โอ้ อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห
ผมว่าปูดำละพันเดียว ปูหินไม่ลึกแบบนี้หรอก ถึงตัวยัง
โอ้
ฮะ
อะไรวะ
เจอแล้ววะ
หินไงไม่รู้ครับ
เฮ้ย ลองขอแย่ดูก่อนมั้งพันเดียว
มันเล่นอะไรกลางหาดครับ
เจอไหม
ยังไม่เจอตัว เจอแล้วครับ
โหอะไรพันเดียว
ใบฮะ
เฮ้
ใบ
อืม
เป็นใบกระหินครับ
ฮะ หนีบปะ
จะหนีบแล้วแหละ หรือมันหนีบอยู่
ปูอะไรกันแน่พันเดียว
โอ้โหคิดไม่ถนัดครับ
ใหญ่อะ
เลนมันดูด
เต็มมือ
จะเป็นนางนางปู
เออไม่น่าจะใช่ปูใบว่าพันเดียว
อ๋อมันหนีบอยู่ครับ หนีบมืออยู่ไอ้หนีบถุงมืออยู่ ออกแล้ว
ครับ
ดูครับ
ปูอะไรกันแน่ อุ้ยปูดำนี่พันเดียว
โอ้หินปูดำ
ปูดำครับ
โอ้โห โอ้ ตัวเล็กเกินไปนะครับ
ครับ
นี่ถ่ายดูครับ
ครับ
โอ้ นี่ครับเดี๋ยวล้างก่อน ปูดำครับ โชว์ครับโชว์ครับ
ครับ
โอ้โหอย่างน้อยเราก็ได้สัมผัสตัวนะครับ แต่ตัวมันเล็กไปหน่อยครับ
ครับ
โอเคครับทีนี้จบแค่นี้ก่อนครับ